จะเปรี้ยวเปล่า
ถามเบิ่ง
ลูกนี้จะเปรี้ยวเปล่าไม่รู้แต่รับรองรับประกันความหวานใช่ป่ะเราจะกัดให้
ถามเบิ่งว่าพ่อทำอะไร
หวาน
ดูกันว่าว่ากรอบกรอบ มันจะหวานกรอบประมาณไหน
เรียกปิดทำไมวะ
รู้สึกว่าจะยินเสียง
อือหืออือหือ
เอาจะเปิดให้ยินได้ไหมห่วย
อือหือ
หวาน
พ่อเราไปดิ
อืมหวาน
ครับยัง
พอแล้วแล้วกูบอกฮัลโหล
กินได้ทั้งเปลือกอ่ะโอ้ยหวาน
แต่ยินไปบอกว่า
หวานเลยเนี่ย
ได้ยิน
อืมหวานหวาน
บอกว่าจั่งไหนปวด
อืม
อืม
ขี้ปวดเยี่ยวนี่บอก
มันเปรี้ยวที่เปลือก
อืม
มะปรางแท้ก็คือถ้ามันสุกเนื้อหวาน
ใช่
ก็บอกตัวบอกตัวบอกปูที่ภาพไป
แล้วมันจะเปรี้ยวที่เปลือก
ใช่
อ้าวบอกคุยพ่อ
ใช่ ใช่เรื่องจริง
ของแท้
คือมะปรางมันจะเป็นแบบนี้มันจะเปรี้ยวที่เปลือก
เขาบอกว่าพ่อจะมารับกี่โมงพรุ่ง
อือฮึ
แต่กัดลงไปคือหวานฉ่ำ
นี้
อือหือ
คือหวานเจี๊ยบเลยแต่จะเปรี้ยวที่เปลือก
ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบเปรี้ยวเนาะปอกเปลือกออก
อืม
แล้วก็กิน
เอาเดี๋ยวปูไปส่งก็ได
กินกิน
ใช่
้
แต่น้ำ
อันนี้คือของแท้
ถ้ากินจากเมื่อวันไหนปูไปส่งก็ได้ดอก
ต้นที่บ้าน
โอเคป่ะครับ คุณพ่อว่าต้องอยูหันอ่ะพ่ออยู่หันเลย
ปลอดสารพิษ
เดี๋ยวปูไปครับดอกอย่าเอาเอาพ่อได้ยิน
โรงเรียน
หวาน
ขาดโรงเรียนอะไรเลยขาดขาดโรงเรียนอะไร
ฮะ
แกง
น้ำ
บ่ยากดอกบ่ยากดอก
เปรี้ยวมันไม่ได้เปรี้ยวนะ
เปลือกไม่เปรี้ยว
อันนี้คือหน้าตาที่
กินบอกเราง่าย
เปลือกมันเปรี้ยว
มันหวาน
อยู่กินเราง่ายอยู่บอกให้กินข้าวให้กินอยู่อืม
ขนาดเม็ดมันยังเป็นลีๆเลยเนาะ
กินกุ้งก็เป็นแล้ว
แสดงว่าคือนี่แหละคือของแท้เลยเนาะ
กินกุ้ง
อร่อย
อร่อย
ก็เป็นแล้วคุณย่าให้คุ้มมันกินกุ้งกินเป็นแล้ว
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะสั่งซื้อนะคะหมดแล้วนะคะจองหมดแล้วค่ะ
กินผักก็เป็นแล้ว
บ๊ายบาย
เป็นได